โอเคนะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนายเน็กนะครับผมก็ในวันนี้นะครับเราอยู่กับฮีโร่ของฉีนั่นเองนะครับใน rank Supreme 61 ดาวนะ ก็ ฉีเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ผมจะเล่นนานแล้วนะครับ แต่ว่าหาคลิปไม่ได้สักทีนะวันนี้ก็ มาได้เล่นแล้วนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็ผมก็ค่อนข้างที่จะเล่น rank บ่อยนะครับ ก็ดาววนอยู่นะ อยู่ที่แบบ 59 มา 55เดี๋ยวก็มา 59 อีกมา 54 อะไรงี้อยู่นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยขึ้นมา 61 ดาวแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าเนี่ยใน rank เลข 60 เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเราก็เจอเป็น rank con อยู่นะ ใน rank นี้นะครับ ในเกมนี้เนี่ยที่ผมหยิบตัวของฉีมาก็คือเห็นเขาหยิบมูลาดมานะแต่ว่าไงงั้นนะเป็นมูลาดฟาร์มเฉย ก็กลายเป็นว่าเราเจอเป็นตัวของ Wonder Woman นะ ในตำแหน่ง offlane เป็นมูลาดฟาร์มนะครับ ฝั่งตรงข้างมีโอเมก้ากับสจวตแล้วก็ลิเลียนานะ ก็มาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
ยินดีต้อนรับ
ฝั่งเราฟาร์มเป็นตัวของไอ้นี่นะแพนด้านะครับ
ตัวให้พร้อมศัตรู
โอเคก็เริ่มเกมมาแล้วครับ ผมก็จะออกเป็นตัวของดาบสั้นก่อนเลยนะครับ Short Sword นั่นเองนะ โดยการที่เราต้องออกรองเท้าก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเปลี่ยนนะครับ เพื่อให้แบบเดินมาเร็วขึ้นนะครับ ก็ในช่วงต้นเนี่ยผมจะ เดินมาตรงป่าตรงฝั่งศัตรูเลยนะ เพื่อที่จะได้เคลียร์ wave ไวขึ้นนะ เพราะว่า skill 2ของฉีเนี่ย ค่อนข้างที่จะเคลียร์ wave ค่อนข้างที่จะไวนะเนี่ยเห็นไหม ใช้แป๊บเดียวเคลียร์ได้แล้ว ซึ่ง วันเดอร์ต้นเกมเนี่ยไม่ได้เคลียร์ wave ไวขนาดนั้นนะครับ การที่เราเคลียร์ wave ไวเนี่ยทำให้เราแบบ ได้ปูหรือว่าได้ พวกเนี้ยก่อนเขานะครับ นี่ไง ก็ได้ปูแบบฟรีๆนะครับ มาต่อที่ตัวของผีเสื้อนกฮูกเราดีกว่า ก็เหมือนปกติเลยนะครับ ในช่วงต้นเกมถ้าเป็น offlane เนี่ยก็คืออย่าตายฟรีนะครับ อย่าไปตายอ่ะนอกจากที่แบบ trade แล้วได้หรือ trade แล้วแบบ แลกศัตรูได้ ถ้า offlane ตายต้นเกมนี่เป็นอะไรที่ ยากนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าตรงกลางจะมีประเด็นนะครับ ผมจะไปแจมสักหน่อยนะ โอเควันเดอร์เลือด low ผม flicker เข้าไปเก็บเลยนะครับ ได้วันเดอร์มา จังหวะนี้เซฟิล่าไปเอาลิเลียผมมาไล่มูลาดนะครับ แต่ว่ามูลาดเขากลับร่างเงานะเซฟิล่าไม่ได้กันไว้นะ ผมก็จะเดินไปกวนมูลาดสักนิดนึงนะครับ ตรงนี้ โอเค
I don't care for
ก็จะกลับมาเลนเรานะครับ
I need it to
โอเมก้าเหมือนจะมากันให้เพื่อนนะครับ โอเคผมก็จะไปเคลียร์ wave นะครับให้เราเวล4วันเดอร์นี่เขาออกรองเท้ากันซีซีมาชิ้นแรกเลยนะ โอเคเราเวล4แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรอหน่อยว่าวันเดอร์เขาจะเดินไปทางไหนนะครับ ถ้าเขาประมาทเขาจะมาทางนี้ แต่ว่า เขาอ้อมหลังนะครับผมก็จะไปเติมเลนเพื่อนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปเล่นมังกรนะครับตาม step ปกติเลยนะครับ แล้วเหมือนลิเลน่าจะโผล่ตรงนี้เขาเดินไปแล้วนะ โอเค จังหวะนี้มูลาดสไลด์มาแบบนี้ผมก็ flicker ไม่ได้ flick ดิผลักปกตินะครับ เก็บตัวมูลาดไปได้นะครับ โอเคแล้วก็มาเก็บตัวของมังกรต่อนะ มูลาดเขาสไลด์มาแบบงงๆนะครับ โดนผมผลัก ตรงนี้เหมือนจะมีประเด็นเล็กน้อยนะครับ โอเค ผมจะออกเป็นตัวของบูทลดอันนี้เลยนะลดซีซีนะครับ จังหวะนี้วันเดอร์เดินมาผมก็ทำการผลักไปนะครับ แล้ววันเดอร์ ulti สวนนะครับ เพราะว่าเขาออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับเขาเลยแบบไม่ค่อยโดนผลักนานเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าฉลาดพอสมควรนะครับสำหรับวันเดอร์ตัวนี้ ก็ที่ผมออกรองเท้า cooldown เนี่ยก็คือว่าแป๊บเดียวเนี่ยเราจะมีแบบ ulti ใช้แล้วนะ เพราะว่าเราออกรองเท้าลด cooldown แต่สักพักเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนนะครับ ผมจะออกแค่ช่วงต้นเกมเท่านั้นนะครับรองเท้าลด cooldown เพราะว่าโดนซีซี late game เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โอเค จังหวะนี้ผมก็ flicker เข้าไปเล่นเลยนะครับ ใส่ตัวของวันเดอร์นะครับวันเดอร์เสียไปครึ่งหลอดนะครับ ก็ค่อนข้างจะถึกนะวันเดอร์ตัวนี้ สมเป็น fighter นะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นนี้น่าจะไม่รอด แล้วจังหวะนี้มูลาดเข้ามาสับนะครับ ผมเหมือนจะไม่รอดครับ flicker ก็ไม่มีนะครับ ulti ก็ไม่มีแล้วก็ตายไปนะครับ อันนี้ผมเดินพลาดนะครับ ก็ตายไปนะ จังหวะนี้โอเคครับ ก็เกิดมาใหม่นะครับ จังหวะนี้เหมือนเพื่อนจะไปไล่ตัวของวันเดอร์นะครับ เราก็มาเอานกฮูกดีกว่า
Sometimes a fight
โอเค ไม่มีอะไรครับ สกอร์ตอนนี้เนี่ยเป็น 5-3 นะครับในช่วง 4 นาที ผมก็เก็บไป 2 สกอร์นะครับ เท่าวันเดอร์เลยนะวันเดอร์ก็เก็บไป 2 นะครับ 2 ตาย 1 โอเค ตอนนี้ผมก็เชิงๆกับวันเดอร์อยู่นะครับ
Family.
จังหวะนี้ผมก็หาจังหวะผลักอยู่นะครับ รอเขาแบบเดินไปใกล้ๆหิน ผมก็จะ เดินไปผลักนะ จังหวะนี้เหมือนจะได้ที่แล้วผมก็ผลักไปที่วันเดอร์แล้วก็ skill 2ลดเกราะไปนะวันเดอร์กด ulti สวนผมพยายามตีธรรมดานะครับ แล้วก็กด ulti สไลด์ไปนะ แต่ว่าวันเดอร์ถึกจริงๆนะ แล้วเหมือนจังหวะนี้ครับแพนด้าจะเข้าไปย่ำกระหม่อมตัวของวันเดอร์นะครับ เก็บวันเดอร์มาได้แล้ว แล้วโดนมูลาดปาด จังหวะนี้แพนด้ารอดหรือเปล่า โอเค น่าจะรอดนะครับ มูลาดเขาไม่น่า มาปาดอีกนะ ก็มูลาดเหมือนจะอยากเคลียร์ creep นะครับ จังหวะนี้ผมมีผลักอยู่นะ โอเค ผมสไลด์ไปเขากลับร่างเงานะครับ ถ้าผม ulti flick เนี่ยก็อาจจะได้นะ แต่ว่าเขาอาจจะกลับทันหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็เดินมาดักตรงเลนนะครับ เพราะว่าเห็นว่าเขายังไม่เอา นี่ไง โอกาสใช้ flick ของเรามาถึงแล้วนะ จังหวะนี้ผมกะรอเขาพักแล้วก็ flicker เข้าไปผลักเลยนะครับ มูลาดพยายามสับสวนผมเก็บมูลาดมาได้แล้วตัวนี้โอเมก้าเหมือนจะมาครับ จังหวะที่ผมโดนตันนะผมพยายามสไลด์สวนแต่ว่าโอเมก้ากด ulti นะครับทำให้ผมไม่รอดนะครับขัด skill 1ผมตายไปเรียบร้อย ก็เกิดมาใหม่กันอีกนะครับ เป็นรอบที่2นะ ผมก็จะเดินมาเคลียร์ตรงกลางเลยนะครับ แล้วเหมือนตัวของลีเลน่าจะมาโป๊กผมไปหนึ่งจังหวะนะครับ ผมจะเคลียร์ creep แต่ว่าเหมือนเขาจะ flick นะครับได้ flick ฟรีนะก็ไม่มีอะไรครับรอเคลียร์ creep นะครับ แล้วก็เมื่อกี้รอบอลมันหายด้วยนะ ก็เลนบนเซฟิล่าเหมือนจะไปแล้วเหมือนเลนล่างจะมีประเด็นนะผมก็กะจะเดินไปเลนล่างนะครับ โอเคตัวของลีเลน่าโผล่เลนล่างแล้วนะครับ อันนี้ผมก็รอจังหวะอยู่นะ ที่จะเล่น จังหวะนี้เหมือนลีเลน่าจะ กลับไปได้แล้วเหมือนตรงกลางครับมูลาดจะไปเคลียร์ creep แล้วผมก็ต้องไปกัน wave กลางอยู่ก่อนนะ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเล่นบนได้แล้วนะครับข้างล่างเหมือนจะป้อมเสียแล้วนะจังหวะนี้ข้างล่างเหมือนจะตายไป2นะครับ ผมก็จะเดินไปช่วยแล้วโผล่2นะตรงนี้ โอ้โหผม flicker กดไม่ติดนะเมื่อกี้ จังหวะนี้ flicker เข้าไปแล้วก็ผลักนะครับ แล้วก็ skill 1สไลด์ไปเก็บไป2ตัวนะครับแล้วผมพยายามสวนตัวของสจวตแต่ว่าสจวตมีแปะก็ไม่รอดนะครับแต่ว่าดีหน่อยเพื่อนมาเก็บไว้ทันนะครับ แล้วจังหวะนี้เพื่อนยังไงครับเจอวันเดอร์ ได้ปะเนี่ยโอเคเพื่อนเก็บวันเดอร์มาได้แล้วมูราดเข้ามาปาดครับ เซฟิล่ากด ulti สวน จังหวะนี้แพนด้าเดินไปไหนไม่รู้แต่ว่าเซฟิล่ารอดหรือเปล่าครับ โอเค ถือว่าแลกกันนะโอเคครับก็เกิดมาใหม่รอบที่3นะครับ จังหวะนี้ผมก็เดินมาดักพุ่ม L นะครับ ตรงด้านซ้ายนะ ฝั่งตรงข้ามก็อยู่ตรงกลางกันซะเยอะนะครับแล้วก็มีวันเดอร์อยู่เลนบนนะ หมูหลายอยู่ตรงนี้โมเมก้าครับเปิด map เข้ามาในพุ่มผมก็ทำการเดินออกนะ ตรงนี้เหมือนจะมี fight นะครับผมทำการรอจังหวะนะครับและจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามมาอะไรอยู่3ตัวผมทำการเข้าไปผลักนะครับแล้วก็สไลด์เก็บมา1ตัว จังหวะนี้เก็บฝั่งตรงข้ามมาได้อีก1ตัวนะครับ แล้วตรงนี้เลน่าได้หรือเปล่า ลิเลน่าเหมือนจะรอดนะครับแต่ว่าได้สจวตมานะ โอเคก็สวยเลยนะครับจังหวะนี้เก็บฝั่งตรงข้ามมาได้3ตัวแล้วก็ได้ป้อมกลางไปด้วยนะโอเคแล้วเหมือนตัวมูลาดจะมาแบบนี้ผมทำการเข้าไปผลักนะครับแล้วก็เก็บมูลาดมาได้นะ เมื่อกี้มูลาดเข้ามาแบบสไลด์มาแบบไม่กลัวอะไรเลยนะ โอเคผมก็ทำการตีป้อมนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมยังใช้เป็นรองเท้าลด cooldown อยู่นะซึ่ง คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า ulti เนี่ยมันจะ cooldown ไวนิดนึงนะ โอเคจังหวะนี้เพื่อนเอาตัวของ Dark Slayer ผมก็มาเวทเลสนิดนึงนะครับ โอเมก้าเหมือนจะเข้ามาแต่ก็ไม่เข้ามานะก็เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับจังหวะนี้ผมมี flicker แล้วนะครับพร้อมที่จะเล่นถ้ามีจังหวะและโอกาสเดินไปข้างล่างนะครับเพราะว่าเหมือนเพื่อนจะอยู่ข้างล่างเยอะแล้วฝั่งตรงข้ามนะมูราดเข้ามาสับแบบนี้นะครับล่างเงาทิ้งไว้แบบนี้เหมือนจะไม่รอดหรือเปล่าครับ แล้วโอเมก้ากับวันเดอร์เข้ามานะผมโดนขัดนะผมพยายามจะผลักแต่ว่าผลักไม่ได้ครับ โดนขัดนะครับ นี่ไงถ้าเราแบบไม่มีรองเท้ากันซีซีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมเลยทำการเปลี่ยนนะครับเป็นรองเท้ากันซีซีดีกว่าในช่วงนี้โอเคก็ไม่มีอะไรครับแล้วเหมือนตรงนี้จะมีประเด็นอะไรหรือเปล่าวันเดอร์โดนไปเกือบตายนะครับ ผมมี flicker อยู่นะแต่ว่าด้วยอะไรสักอย่างเนี่ยเลยไม่เล่นได้ป้อมบนมานะครับเพราะว่าผมจะเก็บไปเล่นข้างล่างนี่ไงโอเมก้าเหมือนจะไปกันป้อมนะผมก็จะเดินไปขัดขวางเขาเลยละกันนะครับ จังหวะนี้ก็ได้ป้อมล่างไปแบบ ฟรีๆนะครับ โอเคก็ น่าจะขึ้นบาแลกกันนะ โอเคจังหวะนี้ก็รอจังหวะในการฟิกผลักนะครับ ฝั่งตรงข้ามเข้ามาเคลียร์ตัวแวนการ์ดไปแล้วนะครับ เพื่อนดูเหมือนจะเข้าไปเล่นแล้วนิดนึงผมก็รอจังหวะอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างที่ชุลมุนจังหวะนี้น่าจะได้เวลาและโอกาสที่เหมาะสมผม flicker เข้าไปผลักนะครับได้3ตัวนะครับ Q1 เข้าไปกดตัวดาบ Domination นะครับแล้วก็เก็บตัวของตะจวนแล้วก็วันเดอร์มาได้นะครับ2ตัวเลยนะ จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามตายไป3นะครับแล้วจะเหมือนเหลือแค่ลิเลน่าครับเขาจะกันได้หรือเปล่าลิเลน่าตัวนี้กับมูลาดนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ผมไม่สนใจแล้วนะครับตาม step นะครับเห็นป้อมอยู่คนนะครับผมตีป้อมนะครับแล้วก็ได้ดาวนี้มาแบบฟรีๆนะครับเป็นการชนะที่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาไม่กันเลยนะลิเลียจังหวะนี้ผมจะสวนไม่มีเลยนะครับปล่อยเลยก็เป็นดาวที่61นะครับผมในเกมนี้นี่ไงได้ MVP ด้วยแบบงงๆนะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับฉีก็ฉีเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะในตำแหน่ง offlane ก็ประมาณนี้นะครับวันเดอร์เม็ดส้มด้วยนะครับเม็ดส้มเลยเม็ดม่วงด้วยนะเกมนี้เนี่ยที่จริงผมหยิบมากะจะเจอมูลาดแต่ว่าเจอวันเดอร์เฉยก็ประมาณนี้นะครับชนะไป สกอร์ 22-10 ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ผมนายเน็กก็ขอการสวัสดีแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับผม